มองนะแต่ในเมื่อโลกร้อนความหมายคือน้ำในมหาสมุทรก็ร้อนขึ้นด้วยถูกไหมพอร้อนขึ้นด้วยเหมือนกับเราก็ต้มต้มน้ำในกามันก็ขยายตัว นอกจากนั้นไอการที่อุณหภูมิสูงขึ้นกับหิมะขั้วโลกละลายอีกนะไม่ว่าจะเป็นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ย ตัวนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะสองตัวนั้นนะ contribution คือส่งผลกระทบประมาณประมาณครึ่งหนึ่งเลย อีกสามสิบปีข้างหน้า น้ำทะเลจะหนุนซึ่งประมาณสามสิบเซนกรุงเทพมหานครเนี่ย แค่ระดับน้ำ วันวันหนึ่งเนี่ยนะพอเจอน้ำขึ้นปั๊บก็ท่วมขังเยอะแยะแต่ในอนาคตเนี่ย การหนุนอย่างนั้นนะมันจะหนุนถาวรมันจะไม่กลับแล้ว นะเพราะว่าฐานน้ำทะเลมันยกสูงขึ้นมาทั้งฐานเลยที่คุณเจอน้ำขึ้นน้ำลงมันจะไม่ใช่เลยนะคุณจะเจอน้ำขึ้นถาวรแบบตลอดของคุณ คือกรุงเทพเนี่ยมีความเปราะบางตัวเองอยู่ในพื้นที่ที่ล่อแหลมต่อภัยน้ำท่วมมาก ประเด็นแรกคือ ล่อแหลมต่อปริมาณฝนตกหนัก แล้วทำให้เกิดน้ำท่วม อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นทุกหนึ่งองศาจะมีความชื้นเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะโดยเฉลี่ยนะฮะไอ้น้ำที่ระเหยไปทุกๆหนึ่งองศานะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็ลอยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ มันไม่ได้หายไปไหนนะ มันลอยอยู่บนหัวเรานี่แหละ เพียงแค่ว่าเจอความเย็นเมื่อไหร่เขาก็จะตกกลับมา ระบบของกรุงเทพมหานครรับได้หกสิบมิลลิเมตรต่อวันอะไรก็แล้วแต่นะ ซึ่งไม่เคยปรับปรุงปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วหกสิบ ร้อยขึ้นไปทั้งนั้นเวลาตกร้อยมิลลิเมตรร้อยเมตรทั้งนั้นเลยฝนร้อยปีนะกรุงเทพมหานครเนี่ยฝนร้อยปีของเขาจะอยู่ที่ตัวเลขประมาณสองร้อยมิลลิเมตรข้อมูลจากการคาดการณ์โดย ไอ พี ซี ซึ่งผมไปทำงานร่วมประเมินเขาเนี่ยอนาคตข้างหน้าไอ้ฝนร้อยปีกรุงเทพจะสองร้อยห้าสิบมิลลิเมตร แล้วมันจะหนักขึ้นเรื่อยหนักขึ้นเรื่อยๆนะหนักจากฝนที่มากขึ้นหนักจากพื้นที่ที่มันควรจะซับซึมซับน้ำได้มันไม่มีที่มันราคาแพงถมพัฒนาถมพัฒนาสุดท้ายแล้วน้ำจะไปอยู่ที่ไหนน้ำต้องการที่อยู่ก็พยายามจะไหลลงแม่น้ำนะแต่ไหลไม่ได้เพราะว่าท่านไปยกหมดไง ทุกสิ่งอย่างยกหมด มันก็อยู่กับท่านนั่นแหละมันก็จะท่วมท่านแหละ ปัจจัยที่สองก็คือน้ำเหนือหลากนะเราเห็นว่าอย่างเหตุการณ์กรณีสองห้าห้าสี่ที่ใกล้ตัวเรามากสุดนะฝนตกหนักมากเลยในต้นน้ำนะ ค่อยๆหลากเข้ามาบุกเป็นหน้ากระดานเข้ามาตกยิ่งหนักมากก็บุกมากเพราะฉะนั้นระบบที่จะเอาน้ำออกไปจากกรุงเทพก็ต้องเบี่ยงไปซ้ายกับขวาการเบี่ยงไปซ้ายขวาไม่ได้ง่ายต้องลงทุนมหาศาลมาก ปัจจัยที่สามคือจากน้ำทะเลหนุนสูงนะครับนั้นสรุปภาพรวมคือสามน้ำหลักๆน้ำฝนตกในพื้นที่น้ำจากน้ำฝนตกเหนือพื้นที่แล้วหลากสุดท้ายน้ำทะเลหนุนขึ้นอย่างถาวร
ที่นี่คือสวนหลวง หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสวนน้ำ กรุงเทพมหานครฝนตกเมื่อไหร่บ้านผมนั้น ก็เปรียบเสมือนการตีพาสปอร์ตทัวร์เมืองบาดาลอย่างแน่นอน
พังหมดแล้วบ้านไม่มีอะไรเหลือแล้วนี่
คือมันมันเหนื่อยจนไม่รู้จะเหนื่อยยังไงแล้วมันปลงแล้วมันไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันเป็นปัญหาที่แบบซ้ำซากไม่รู้จะกี่ปีกี่ปีแล้วมันเนิ่นนานมาตั้งแต่ผมเด็กๆอ่ะตอนนี้ผมจะสามสิบแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยบ้านใครอยู่ริมคลองก็คือแบบเดินทางดีเดินทางได้เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีถนนไง ใครอยู่ติดติดริมคลองก็ถือว่าดี แต่ทุกวันนี้ไม่ดี <laughs> ตรงนี้คลองหัวหมากเลยไปทับช้างทับช้างก็ท่วมกันโอ้โหท่วมกันพอดูเหมือนแบบว่าคลองเนี่ยจะเป็นจุดรับน้ำทุกอย่างแต่ว่าไปแก้ปัญหากันเอาน้ำไม่ท่วมถนนแต่เอาน้ำมาเอ่อในคลองแทนแต่ไม่แก้ปัญหาน้ำในคลอง
โอ้บ้านริมคลองนะเนี่ย ไหลจากถนนลงท่อลงคลอง ลงคลองไปคลองบางซื่อออกมาน้ำเจ้าพระยาแค่นี้แหละหลักง่ายๆทำไงให้ไปให้เร็วที่สุด